5 4 3 2ไปอ่ะอยากให้พูดถึง
ภาพยนตร์เรื่องนี้
ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์จากมาเลเซียรอบนี้
อ๋อครับ ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับที่มาจากมาเลเซียนะครับแล้วก็เป็นภาพยนตร์แอคชั่นนะครับเนื่องจากผมมองเห็นว่าเป็นภาพยนตร์ที่ มีความเป็นสากลนะครับแล้วก็ได้มาตรฐานการผลิตนะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็น taste ใหม่ให้คนไทยได้ชมว่าหนังแอคชั่นจากประเทศมาเลเซียที่มีพล็อตเรื่องที่ซับซ้อนมันน่าสนใจขนาดไหนนะครับก็อยากให้คนลองมาชมกันนะครับ
ทำไมถึงตัดสินใจ
นำเรื่องนี้
นำเรื่องนี้เข้ามาสู่
อย่างที่บอกครับคือหนังเรื่องนี้ตอนที่ได้คุยกับโปรดิวเซอร์คือเขาได้จัดจำหน่ายทั่วโลกผ่าน Netflix อยู่แล้วนะครับก็คือหนังเรื่องนี้ได้ฉายทั่วโลกแน่นอนหลังจากนี้อีกประมาณ2เดือนนะครับแล้วก็อเมริกาก็ฉายแล้วก็ทั่วเอเชียฉายหมดนะครับแล้วผมก็ได้ดูหนังแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจบวกกับกระแสได้รับความนิยมในประเทศมาเลเซียซึ่งสามารถเอาชนะหนังฮอลลีวูดหลายๆเรื่องที่เพิ่งเข้าไปเมื่อ2เดือนที่แล้ว ได้แบบถล่มทลายคือแบบ ทิ้งห่างเพราะฉะนั้นก็มันมีความพิเศษในหนังเรื่องนี้หลายๆจุดนะครับที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับ
มันจะถูกปากคนไทยไหมครับกับพล็อตของหนังอะไรเงี้ย
ผม ครับผมว่าเรื่องนี้มีความเป็นสากลสูงครับเพราะเราได้สัมผัสหนังมาเลเซียหลายเรื่องอยู่ซึ่งบางทีมี culture บางอย่างซึ่งเกี่ยวกับวัฒนธรรมเขาแล้ว ผมว่ามันก็เป็นมุสลิมนิดนึงบางทีก็ลำบากแต่เรื่องนี้ไม่มีเป็นเรื่องของความสากลล้วนๆนะครับขายเรื่องพล็อตเรื่องตัวหนังความสนุกฉากแอคชั่นการทำงานนะครับก็ผมคิดว่าทุกคนน่าจะรับได้ครับน่าจะสนุก
เหมือนว่าทำรายได้ที่มาเลเซียสูงสุดเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับเรื่องนี้ทำรายได้สูงสุดปีนี้นะครับก็ยังไม่จบปีแต่ว่าที่ผ่านมาก็ เอาชนะหนังอย่าง Thunderbolt หนังใหญ่ๆของฮอลลีวูดเกือบทุกเรื่อง เอาชนะ Jurassic Park ด้วยนะครับถ้าทำจบผมว่าเรื่องนี้ Jurassic Park ไม่น่าถึงเรื่องนี้แล้วก็ Superman ด้วยนะครับค่อนข้างมีอะไรพิเศษทีเดียวในหนังเรื่องนี้คือเป็นสิ่งที่โดดเด่นจาก อุตสาหกรรมหนังบ้านเขาจากเรื่องอื่นๆนะครับคือโดดเด่นจริงๆเรื่องนี้ครับ
พอจะบอกได้ไหมคะอะไรที่มันโดดเด่น ที่แบบทำให้มันสร้างรายได้ได้ขนาด
ผมว่าหลายจุดครับจุดหนึ่งก็คือตัวพล็อตเรื่องค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับมีการเล่าเรื่องที่เป็นชั้นเชิงนะครับบวกกับฉากแอคชั่นที่มีการทำงาน ใช้ระยะเวลาในการทำงานประมาณ8เดือนอย่างที่เราแต่จริงๆเราก็ถ่ายทำ2ปีเขาตั้งแต่โปรเจกต์เริ่มคือ2ปีเขียนบทด้วยนะครับก็เรื่องนี้มีรายละเอียดในการถ่ายทำการผลิตซึ่งเราในฐานะผู้ผลิตด้วยเราก็รู้สึกว่ามันมีอะไรในหลายอย่างในจุดในหนังเรื่องนี้ที่น่าสนใจ
พอมันเข้าประเทศไทยมันถือเป็นใหม่มากรายชื่อนักแสดงก็ไม่ได้คุ้นตา มันแอบกดดันไหมคะที่แบบว่า
รายได้ในประเทศไทยจะเป็นยังไง
เออรายได้อะไร
อ๋อครับจริงๆเราไม่ได้กดดันในส่วนของเรื่อง Box Office นะครับเราอยากจะ ให้ทุกคนได้รับรู้ว่านี่คืออีกหนังรสชาติหนึ่งจากประเทศมาเลเซียนะครับเราคิดว่าต่อไปจะมีหนังผีเข้ามาอีกนะครับซึ่งเราจะจัดฉายเรื่อยๆนะครับเราจะเลือกหนังที่มีคุณภาพแล้ว มีความโดดเด่นนะฮะที่ ตลาดไทยก็รับได้อะไรเงี้ยครับ
ถ้าสมมติว่าอยากให้ represent ความพิเศษที่แบบทุกคนต้องมาดูเรื่องนี้อยากจะให้ represent นิดนึงค่ะว่าทำไมถึงต้องดูเรื่องนี้จริงๆ
ผมว่า ความเป็นแอคชั่นด้วยมั้งครับเพราะว่าหนังไทยตอนนี้ก็ไม่มีหนังแอคชั่นที่เราเห็นนะครับแล้วก็ มีความเป็นสากลที่เราคิดว่า คือฉายทั่วโลกมันก็การันตีระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับเราก็คิดว่าคนไทยน่าจะชอบอยากให้ลองรสชาติแบบหนังมาเลเซียอีกแบบหนึ่งนะครับ
เดี๋ยว
ครับ
พี่ต๊อก
พี่ต้องนิดนึงครับ
ครับผม
เราก็สายบู
เราก็สายบูมาหลายเรื่องเหมือนกัน
เรื่องนี้ได้แอบ
ดู
ไปหรือยังคะ
อ๋อนิดๆครับนิดๆครับเดี๋ยวได้ดูพร้อมกันเลยฮะแต่รู้ว่าในเรื่องของการ เขาพัฒนาไปเยอะฮะสำหรับเรื่องนี้แล้วสามารถที่จะ ทำยอด วิวได้เยอะมาก ก็ถ้าเป็นของเราก็เคยทำไว้นะฮะอย่างองค์บากเงี้ยฮะอย่างอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่เป็นแนวที่มาเลเซียแล้วเราก็ควรจะแบบ ลองดูว่าเป็นยังไง
ทำถึงไหมคะเรื่องนี้สำหรับเราเขาถึงเนื้อถึงขิงถึงพริกไหม
โอ้ถ้าไม่ถึงแมวมาแน่ครับผม เดี๋ยวเสียชื่อนะฮะ ใช่ไหมอาจารย์ บอสบอสบอสครับ
พี่ต้องเป็นหุ้นส่วน
ฮะ
เป็นหุ้นส่วน
อ๋อไหมฮะ มาร่วมฮะมาร่วมครับผม
พี่เดี่ยว
พี่เดี่ยว
พี่เดี่ยวพี่เดี่ยว
เราก็
นี่ world class
สายบู๊บ้านเราเลย
ครับผม
ไป
เรื่องบูต้องเป็นพี่เดี่ยวเลยเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้เราได้ดู teaser หรือว่าดูมาบ้างหรือยัง
ก็พอดู teaser แล้วก็รู้สึกว่ามัน อย่างที่พี่ภาคินบอกนะว่า อย่างที่พี่ภาคินบอกนะผมว่ามันน่าจะมีอะไรพิเศษ พี่ภาคินถึงกล้านำเข้ามาให้คนไทยได้ดูเพราะอีกอย่างหนึ่งหนังแอคชั่นไทยเราก็รู้สึกว่ามันเงียบ เงียบมาพอสมควร ก็เลยแบบอยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูหนังฝั่งมาเลเซียดู
confirm โดยพี่เดี่ยวเลยที่เป็นแบบ
ต้องรอเขาไปดูพร้อมกันครับ
พี่เดี่ยวก็ยังไม่ได้ดูเนี่ย
ก็ต้องรอไปดูพร้อมกันยังไม่ได้ดูเต็มเลย
แต่สไตล์มันจะคล้ายๆบ้านเราเนี่ยเรื่องการฉากบู๊หรือว่า
ผมคิดว่า น่าจะมีความคล้ายคลึงเพราะว่าหนังทุกวันนี้ คือ พอมันเป็นหนังไทยตั้งแต่หนังสมัยขององค์บากมาเนี่ย ต่างประเทศเนี้ยทั่วโลกเนี้ยเขาก็เริ่มจะ มีความคล้ายคลึงกับหนังแอคชั่นไทยเรามากขึ้นผมว่ามัน เริ่มจะพัฒนามาใกล้กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เมื่อกี้ผู้กำกับบอกว่า เขาได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่ององค์บาก
แต่เพราะผมคิดว่าถ้าส่วนมากถ้าทำหนัง ถ้าโซนเอเชียเราเงี้ยถ้าทำหนังเนี่ยต้องนึกถึงองค์บากก่อน ผมคิดว่าสไตล์หนังก็จะประมาณนั้นแล้วก็ส่วนนักแสดงเนี่ยผมคิดว่าจะมีต้นแบบหรือว่าเป็นพี่จาเป็นไอดอลแน่นอนผมว่าทุกคน รวมทั้งผมด้วย <laughs> ครับผมคิดว่ามาแน่นอนครับ
ตัวแทนหนึ่งคนฝากหน่อยได้ไหมคะ
น้ำฟ้าไหม
น้ำฟ้าเราก็สายบูอยู่แล้วไป บูอะไรไม่รู้บูไปก่อน
บูไปก่อนเหรอ
บูไว้ก่อนเพราะเรื่องนี้เธอจะต้องบูนี่
ฝากเรื่องนี้เหรอ
ไม่ใช่
ฝากเรื่องไหนเนี่ย
ฝากเรื่องนี้ก่อนนะฝากเรื่องนี้ก่อน
อ๋อค่ะก็ฝากติดตามเรื่องนี้ด้วยนะคะหนูว่าก็เป็นหนังที่จริงๆน่าจะถูกใจคนไทยเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ด้วยเขาทำรายได้ที่มาเลเซียถึง700ล้านเลย มาที่ไทยหนูคิดว่าคนไทยน่าจะชอบมากๆค่ะอาจจะพันล้าน
ผู้กำกับคิวบูเลยป่ะครับจรัน
อ่าใช่ค่ะพี่รัน
ครับ
พี่รันมีอะไรจะพูดเกี่ยวกับคิวบูไหม
พอเห็น
ดี
ก็ ผมดู teaser ครับ แล้วก็เรื่องนี้คือเป็นเรื่องที่น่าสนใจ แล้วก็ได้คุยกับผู้กำกับว่าเดี๋ยวเขาอาจจะมี part 2 อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เห็นแอคชั่นมันเป็นแนวจอห์นวิกแล้วก็แนวแบบ บู๊ล้างผลาญน่ะน่าจะน่าติดตามครับต้องลองดูเปิดใจลองดู
เรียกว่าผ่านการ ร่วมกับแบบเราก็คือ
ใช่ผมปกติผมทำแอคชั่นอยู่แล้วทำแอคชั่นให้พี่จาด้วยบางช็อตนะที่เป็นแอคชั่น ของหนังที่พี่จากำลังจะทำอะไรเงี้ย ก็ choreograph แบบพี่เดี่ยวกับ the gang อะไรเงี้ย ก็คิดว่าหนังเรื่องนี้น่าจะทำ รายได้เพิ่ม แล้วก็น่าจะเป็นมิติใหม่ของหนังแอคชั่น อีกรูปแบบหนึ่งครับผม พี่เอกเชิญครับผมปิดท้าย
ฝาก ฉายเข้าลงเมื่อไหร่
อ๋อครับก็ ภาพยนตร์เรื่องนี้ มีกำหนดเข้าโรงในเมืองไทยก็คือวันที่ 17 กรกฎาคมนะครับ ก็อยากให้ทุกคนไปดูกัน เพราะว่า อย่างที่บอกครับหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่พากย์ไทยนะครับ แล้วก็อรรถรสน่าจะได้ครบทุกอย่าง เพราะเราพิถีพิถันกับการทำรายละเอียดนะครับ ก็อยากจะฝากทุกคนว่าลองไปสัมผัสดูรสชาติหนังมาเลเซีย ซึ่งมีฉากแอคชั่นที่ค่อนข้างตื่นตาตื่นใจนะครับ แล้วก็พล็อตเรื่องที่สนุกสนานอยากให้ไปดูกันนะครับ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยว insert